สวัสดีค่ะ วันนี้พี่มิ้นเข้าสวนอีกแล้วนะคะ วันนี้มาสวนพุทราเนาะพุทรานมสดนะคะ วันนี้ เราตัดตอพุทราไปนะคะ เมื่อหลายเดือนที่แล้ว แล้วก็มีต้นพุทราขึ้นมาใหม่แล้วนะคะ ทีนี้พี่เพชรเขา จะเปลี่ยนพันธุ์นะคะ อันนี้พี่มิ้นจะพามาแนะนำวิธีการเปลี่ยนพันธุ์จากพุทราจัมโบ้เป็นพุทรานมสดนะคะ อันนี้เรียกว่าวิธีอะไรพี่ คะพี่เพชร
ก็คือง่ายนำจะนอนนะ
วิธีติดตาใช่ไหม
ติดตา
ติดตานะคะ อันนั้นเอาตาของ พุทรานมสดมาใช่ไหมคะ
ใช่
อันนั้นพี่กรีดเอาตาออกเหรอคะพี่
แกะเอาตาออก
แกะเอาตาออกนะคะ อันนี้พี่เพชรแกะเอาตาออก
แกะเอาเปลือกส่วนที่เป็น ตา
มันจะเป็นเปลือกแล้วก็ติดตาไปด้วยนะคะเนี่ยค่ะ
เนี่ย
นี่ ค่ะ แล้วก็อันนี้กิ่งของพุทราจัมโบ้นะคะ ทำการกรีดนะคะกรีด เปิดหนังอะค่ะกรีดเปิดผิวของพุทรานะคะ ออกนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนะพี่มินมาทางนี้นะคะ ให้ดู แล้วก็เอาตาของพุทรา นี่ค่ะ เอาเปลือกนะคะ เปลือกที่เป็นเยื่อหุ้มนะคะ ของพุทรานมสดลงไปนะคะ
ทิปเคยยังแบบนั้น
เอาให้แผลพอดีกันเลยนะคะ เห็นไหมคะ
ตรงเป๊ะเลย
ตรงเป๊ะเลยนะคะ เอาให้แผลพอดีกันเลยนะคะ แล้วตรงที่กรีดนั่นคือเป็น นี่ค่ะ แล้วก็นำ พอนำผิวเปลือกนะคะ ที่เป็นตาของพุทรานมสด ได้มาแล้วก็วางลงทับรอยเลยนะคะ รอยของ ที่เรากรีดไว้นะคะ ที่เป็นกิ่งของจัมโบ้อะค่ะ เราจะเปลี่ยนจากพุทรา จัมโบ้มาเป็นนมสดนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นการเขาเรียกว่าวิธีการติดตานะคะ นี่ อันนี้พี่เขาก็ทำเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็นำพลาสติกเนาะ มาพันไว้นะคะ มาพันติดไว้ ปิดให้มิดเลยอ่ะพี่
ใช่
คือไม่ให้มีอากาศเข้าเลยใช่ไหม
ใช่
แล้วตามันจะแตกออกมาได้ไงคะเนี่ย
มันติดแล้วค่อยแกะ
อ๋อ ให้มันติดก่อนกี่วันพี่
ประมาณ2 อาทิตย์กว่าๆ
2 อาทิตย์กว่าๆก็ตีซะว่า15 วันนะคะ
15 วันไม่เกิน20 วัน
15 วันไม่เกินแต่ไม่เกิน20 วันนะคะ เป็นการติดตานะคะ อันนี้ก็คือมีต้นพันธุ์ของจัมโบ้อยู่แล้วนะคะ แล้วอยากเปลี่ยนมาเป็นสายพันธุ์ของนมสด ก็เลยเอากิ่งของนมสดที่มีตานะคะ <laughs> กิ่งของนมสดที่มีตา มาตัดเป็นสี่เหลี่ยมแล้วตัดเอาตามันนะคะ มาแปะลงในกิ่งของจัมโบ้นี่ค่ะ แล้วก็ตัดกิ่งทิ้งเห็นไหมคะ โอเค อันนี้ถือว่าเป็นการเสร็จพิธีนะคะ เดี๋ยวพอยอดใหม่ขึ้นมามันก็จะขึ้นมาในตานี้นะคะ ตานี้นะ เนี่ยค่ะ นี่ที่เขาทาบไว้นะคะ เรียบร้อยติดตาเสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้คือเป็นวิธีการติดตาง่าย ๆนะคะ ต้นก็ทีนี้จากต้นที่เป็นพุทราจัมโบ้ก็จะเป็นนมสด ก็จะเป็นพุทรานมสดเรียบร้อยเลยนะคะ โอเค วันนี้เราเข้าสวนมาดู <laughs> พี่ยอดชายส่งเสียงโบกเวกโวยวายค่ะตรงนู้น <laughs> กำลังเปลี่ยนไม้ค้างนะคะ ตอนนี้เรากำลังทำไม้ค้างใหม่ค้างพุทรานะคะ มันก็มีการกรอบบ้างแล้วก็เตี้ยบ้าง เช่นว่าตรงนี้ค่ะเห็นไหมคะ อันนี้เลยเอวพี่มิ้นขึ้นมานิดนึงเองสำหรับพุทรา2 ปีแรกไงคะมันเลยเตี้ยใช่ไหมคะแต่ตอนนี้มันเข้าปีที่3แล้วเราก็จะขยับเสาให้สูงขึ้น แล้วก็ขยับค้างให้สูงขึ้นนะคะ เพื่อจะรองรับพุทราที่โตขึ้นเนาะก็เลยมาทำการเปลี่ยนเสาค่ะนี่เรียบร้อยแล้วเย่พี่เพชรย้ายต้นแล้วค่ะ <laughs> ย้ายต้นแล้ววันนี้ติดตาไปเรื่อยๆนะคะ
ต้องเหลือตัวอีกเจียง
แล้วกิ่งอีก3กิ่งนั้นติดให้หมดเลยใช่ไหมพี่ หรือว่ายังไง
หมดแล้ว ที่แค่สอง
อ๋อ
อยู่บ่
นี่ เอากิ่งมาแล้วก็ทำใหม่ค่ะ <laughs> ทำใหม่ค่ะนี่ ติดให้ทุกตาเลยนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นพุทรานมสดสมบูรณ์แล้วนะคะเย่โอเคค่ะ วันนี้พี่มิ้นก็ฝากแค่นี้นะคะ มาแนะนำเนาะวิธีติดตาง่ายๆเผื่อมีคนอยากทำนะคะ สวัสดีค่ะ